สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือรายการที่ หก ค่ะ การบันทึกรายละเอียดการจ่ายเงินเดือนของเดือน มกรายกมานะคะ เราจะเข้าไปที่บันทึกเงินเดือนยกมาค่ะ กดโอเคนะคะ เราจะเข้าไปที่ เอฟ สาม เพิ่มค่ะ รหัสพนักงานในที่นี้เป็นของนางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ ก็คือรหัส ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ข้อมูลของนางสาวสุขใจก็จะขึ้นมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ ก็คือ สามพัน บาท ประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ กด Escape ออกนะคะ เพราะว่าเราบันทึกเพียงแค่รายการเดียวนะคะ ตอบ yes นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ข้อมูลขึ้นมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การบันทึกเงินเดือนยกมาค่ะ ขอบคุณนะคะ